ท่านเสนาธิการหน่วยจพิกิจสันติสุขผู้แทนศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชนยงพักใต้ท่าน,นาคณะกรรมการผู้ตัดสินการประกวดกล่าวสุรพจน์ท่านคณะครูอาจารย์จากสถานศึกษาในจังหวัดชียงภาคใต้ตลอดจนนักเรียนผู้เข้าร่วมการประกวดการกล่าวสุรพจน์ที่รักทุกท่านในการจัดกิจกรรมการประกวดการกล่าวสุรพจน์ใต้ใร่มพระบารมีสู่สันติสุขจังหวัดเชียงภาคใต้รอบเพชรตัดเพชรในหัวข้อ ประสบนิกรชายแดนใต้ร่วมใจพักรักในหลวงและย่างที่10ในครั้งนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมมือการดําเนินกิจกรรมสําคัญในครั้งนี้ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้และแสดงความสามารถในการใช้ภาษาไทยส่งเสริมพัฒนาและยกระดับทักษะการพูดการใช้ภาษาไทยรวมทั้งการสร้างจิตสํานึกในความเป็นไทยมีความรักชาติศาสนาพระมหากษาัตริย์ซึ่งการประกวดแข่งขันระดับพื้นที่รอบเพชรตัดเพชรในวันนี้เพื่อที่ต้องการจะค้นหาสุดยอดคนเก่งในการกล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อใต้ร่มพระบระมีสู่สันทิสุขแห่งชายแดนใต้พระคือแก่นแท้แห่งธรรมรงรัตราษฎรพักดีดุสาายใยรัก อันมั่งคงหลากศรัทธารวมใจเป็นแสงทองปัตภีร่มเย็นเพราะพระราชามีธรรมทรงนำทางตายแผ่นฟ้าปลายด้ามขวานบ้านเรานี้คือถิ่นทีพหูวัฒนธรรมหลากสีสันต่างภาษาศาสตร์เชื้อชาติร่วมผูกพัน แต่ใจมันเป็นหนึ่งเดียวเพียงพระองค์พระสงฆ์นิกรชายแดนตายรวมใจพักรับในหลวงรัชกาลที่สิบใต้ฝาสยามนับแต่ครั้งแผ่นดินยังไม่ได้ชื่อว่าไทยมีบุคคลผู้หนึ่งซึ่งไม่ใช่เพียงผู้นำหากคือผู้ทรงถักทอพื้นดิในให้กลายเป็นพื้นเดียวกันพระมหากษัตริย์ไทยไม่ใช่เพียงองค์ประมุขหากคือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ คือผู้นำที่มีเพียงทรงนำด้วยอำนาจแต่ส่งนำด้วยหัวใจมมรู้สึกดีใจค่ะรางวัลนี้เป็นรางวัลแรกไหมรางวัลประมาณที่สองรางวันที่สองแลว้ววันชนะเลิศเนี่ยครั้งแรกไหมครั้งที่สองอ๋อคือ,คอประกวดสองครั้งชนะเลิศทั้งสองครั้งเลย<ม>เป็นไงไม่อยากจะขิงทุกคนไม่ธรรมดาคนนี้จริงปะ อ่ารู้สึกวันนี้ภูมิใจกับตัวเองไหมครับภูมิใจมากค่ะอ่ภูมิใจมากๆนะอ่ะลองแบบว่าเขาเรียกอะไรให้คะแนนตัวเองว่าเราเนี่ยวันเนี้ยเราภูมิใจเนี่ยเราได้กี่คะแนนภูมิใจหน,น,น,นึ่งร้อคะแนนเลยอ๋อหนึ่งร้อยคะแนนเลยขอสาําให้กับตัวเองหน่อยไปต่อได้อ่าขอบคุณน้องโซเฟียนะคะขอบคุณค่ะมีอะไรอยากจะบอกกันไดไม่สามคำสามคำเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเก่งจริงๆครับผมเก่งจริงๆทุกคนอ่ะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับก็ผมนานิเซรันิอมานักเรียนฉากจากโรงเรียนดารุสลามครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รางวัลน,นี้ครับคือเรามีการเตรียมตัวแล้วก็พอวันนี้ได้มาปฏิบัติจริงได้มาพูดจริงๆเนี่ยคือมันเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมวันนี้ก็ตามที่เราคาดหวังนั่นแหละครับตามที่ซ้อมเลยและตอนแรกเนี่ยก่อนที่ขอจะประกาศรางวัลเนี่ยเราได้มีความรู้สึกว่าเราแบบมีสิทธิ์ลุ้นระดับหนึ่งไหมระดับที่หนึ่ง ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ครับรู้สึกว่าคนอื่นน่าจะดีกว่าเท่าที่เราได้ได้ได้ไดรับฟังมาใช่ไหมคิดว่าคนอื่นอาจจะพูดได้ดีกว่าเรานะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือเราอาจจะพูดในตอบโจทย์หรือเข้าตรงเนื้อหาที่กรรมการท่านให้คะแนนแล้วกันนะครับวันนี้อยากบอกตัวเองว่าไงขอ3คําดีมากๆากจริงไหมทุกคนถ้าไม่จริงคงไม่ได้ที่หนึ่งครับปุ๊บเลย